สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องนะจ๊ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวอุดร ชาแนล นะคะ มื้อนี้เฮาก็สิมากินยำบักม่วงกันนะจ๊ะ
น้ำตาล
กำลังเฮ็ดยำบักม่วงอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ครัว น้ำตาลอยู่ในอันนั้นเด้
นี่น้ำตาลนี่ผงชูรส
ผงชูรสแบบพาดเด้นั่นน่ะ
บ่ดีแต่
ไว้มันแห้งๆเด้นั่น
เอาเจ้าจะเอาไหนบ่เนี่ยใส่บ่
เออใส่นี่ล่ะแต่ว่าใส่น้อยๆใส่มากหลายก็ใส่หลายโลด
มากหลายแล้ว
มากหลายก็ใส่โลดเพราะมันเป็นแบบบวกแหม เห็นบ่น้ำตาล
น้ำตาลใส่แล้วน้ำปลา
เออ ใส่อันนั้นนำบ่
ใส่อันนั้นอยู่ใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดกนี่เด้เลือกเอาสูตรใด
สูตรใหม่
สูตรใดสูตรใหม่
เดี๋ยว
นั่นฝาสีส้ม
จะสีแซ่บบ่แซ่บบ่
ปลาแดกลงไป โอ้ย
ไป
น้ำลายแตก
รอชิมนะคะ
รอชิมนะจ๊ะน้ำลายแตกพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนบ่ได้ออกไปไสเลยช่วงนี้ช่วงกักตัวเบิ่งหน้าเนี่ย โคตรไข่เลย อยู่แต่ห้องแหมพี่น้องบ่ได้ออกไปไสช่วงนี้ช่วงกักตัว ก็เลยหาแนวแบบอันนั้นกิน หาแนวแบบส้มๆหาแนวแบบส้มๆกิน
คือบ่มีน้ำวะ
เอาก็ใส่น้ำปลาอีกติล่ะ
แต่มันเค็ม
หาแบบแนวส้มๆกิน แซ่บๆ คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะ เหมือนฝนจะตกนะจ๊ะ คือจั่งฝนสิตก อันนี้ของหวาน แตงโม อืม แซ่บ
ไอ้ฟ้าไปเฮ็ดงาน
อืม ไปทุกมื้อล่ะ แซ่บบ่ อืม ยำบักม่วง ส้มๆ แซ่บๆ มาเด้อมากินยำบักม่วงนำกันจ้าพี่น้อง สิไปซื้อไม้นั่นมาไว้อยู่
ฮะ
ไม้จับไหล่
เออ มันมีอยู่เด่นกล่องมาอันแนวจับ
ไม้ที่มันเป็นจับ ซิมเบิ่งก่อน
หืม หืมกี่โมงแล้วเตี่ย
สี่โมง อืม แซ่บอยู่ ส้มโอ้โห โอ้ยส้ม อืมส้มไหลลงทงเลยปะ มืดมืด ส้มนี่ อืม ส้มสะเดิด
คุณต้องทำได้ค่ะ ฉันก็ต้องทำให้ได้ เราต้อง
เนี่ย
คุณคงจะไม่เผลออะไรคุณเสียให้เร็วที่สุด ทำให้ฉันต้องเสียใจอีกนะคะ แล้วคุณก็ ลืมฉันไปซะ ฉันก็จะพยายามลืมคุณ
เอามาเฮ็ดน่ะภาพหน้าปกดู แซ่บพี่น้อง มากินยำบักม่วงนำกันเด้อจ้า อืม อื้อหือ
หออีหยังเอิ้นว่าชื่อว่าหออีหยังเนี่ย
ส้ม หอพักบุญประสิทธิ์ อืม อืม แซ่บ อื้อหือจนดูดนิ้วเลยว่ะ ส้มก็เป็นตาหน่ายโอ้ย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตไปกินยำบักม่วงกันเด้อจ้า ไผมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากด้วยเด้อจ้า ช่องสาวอุดร ชาแนล จ้า มื้อนี้สวัสดีจ้า